ชนิดที่ 1 คำเชื่อมที่ใช้เชื่อมคำค่ะ จะเชื่อมคำนามกับคำนาม คำสรรพนามกับคำสรรพนามนะคะ เช่น ประโยคที่ว่า พี่กับน้องชอบเตะฟุตบอล คำว่าพี่นะคะทำหน้าที่เป็นคำนาม คำเชื่อมในประโยคนี้ก็คือคำว่ากับนั่นเอง และคำว่าน้องก็เป็นคำนาม เห็นไหมคะ พี่กับน้อง คำว่ากับทำหน้าที่ในการเชื่อมคำว่าพี่และน้องนะคะ ซึ่งในประโยคนี้ประโยคที่ว่าพี่กับน้องชอบเตะฟุตบอลนะคะ จะแสดงความหมายให้คล้อยตามกันไปนะคะ ไปในทางเดียวกันนั่นเอง มาดูที่ประโยคที่ 2 ค่ะ ปิดเทอมนี้เธออยากไปเที่ยวทะเลหรือน้ำตก ทีนี้เรามาดูนะคะคำว่าทะเลทำหน้าที่เป็นคำนามค่ะ คำเชื่อมในประโยคนี้ก็คือคำว่าหรือนั่นเอง และคำว่าน้ำตกก็เป็นคำนาม ซึ่งในประโยคนี้นะคะ ปิดเทอมนี้เธออยากไปเที่ยวทะเลหรือน้ำตก จะแสดงความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เธอเลือกว่าเธอจะไปทะเลหรือจะไปน้ำตกนั่นเอง ทีนี้นะคะไปดูคำเชื่อมที่ชนิดที่ 2 กันเลยคำเชื่อมชนิดที่ 2 ก็คือคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมกลุ่มคำนั่นเองค่ะ คุณครูก็ยกตัวอย่างประโยคมา 2 ประโยคด้วยกัน ประโยคที่ 1 นะคะให้เรียนดูพร้อมๆกับคุณครูนะคะ มาลีเรียนเก่งและมีความประพฤติดี ทีนี้เรามาดูกลุ่มคำที่ 1 ก็คือคำว่าเรียนเก่งที่คุณครูทำสีน้ำเงินไว้นะคะ เรียนเก่งและตรงกลางมีคำว่าและใช่ไหมคำว่าและเนี่ยมีหน้าที่เชื่อมกลุ่มคำกลุ่มคำที่ 1 ก็คือเรียนเก่งนะ และคำว่าและมีหน้าที่เชื่อมเป็นคำเชื่อม และเชื่อมกับกลุ่มคำที่ว่ามีความประพฤติดี ในประโยคนี้นะคะ มาลีเรียนเก่งและมีความประพฤติดี จะแสดงความหมายให้คล้อยตามกันไป คือไปในทิศทางเดียวกันนั่นเอง และมาดูประโยคที่ 2 ค่ะ วันหยุดเขามักจะเล่นกีฬากอล์ฟหรือไปเดินเล่นที่ห้าง ทีนี้เรามาดูกลุ่มคำแรก กลุ่มคำแรกก็คือเล่นกีฬากอล์ฟ เห็นไหมคะคุณครูทำตัวสีน้ำเงินไว้เนาะ และคำเชื่อมของประโยคนี้ก็คือคำว่าใช่แล้วค่ะคำว่าหรือนั่นเอง เชื่อมกับกลุ่มคำที่ว่าเดินเล่นที่ห้างนะคะ ซึ่งในประโยคนี้ประโยคที่ว่าวันหยุดเขามักจะเล่นกีฬากอล์ฟหรือไปเดินเล่นที่ห้าง จะแสดงความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเขาจะทำได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งในวันหยุดของเขา เช่น วันนี้เขาจะไปเล่นกีฬากอล์ฟแต่พรุ่งนี้เขาจะไปเดินห้างนั่นเอง ทีนี้เราไปดูชนิดที่ 3 เลยค่ะ ชนิดที่ 3 ก็คือคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมประโยคค่ะ คุณครูก็ยกตัวอย่างมาอีก 2 ประโยคเช่นกันนะคะ ประโยคที่ 1 เขาไปทำงานสายเพราะรถเสีย เขาไปทำงานสายเพราะรถเสียที่เรามาดูประโยคในประโยคที่ 1 นะคะ ก็คือประโยคที่ว่าเขาไปทำงานสาย จะมีคำเชื่อมก็คือคำว่าเพราะ เห็นไหมคะคุณครูทำสีแดงไว้นะคำว่าเพราะ และประโยคที่เชื่อมกับคำว่าเขาไปทำงานสายก็คือประโยคที่ว่ารถเสียนะคะ เพราะฉะนั้นในประโยคนี้ประโยคที่ว่าเขาไปทำงานสาย เพราะรถเสียจะเป็นการแสดงความหมายให้เป็นเหตุเป็นผลกัน ก็คือเป็นเหตุว่าเกิดเหตุอย่างนี้ผลเลยเป็นเช่นนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูประโยคที่2ค่ะ ประโยคที่2ประโยคเขาบอกว่าบัวชอบอ่านการ์ตูน แต่แป้งชอบร้องเพลง ทีนี้เรามาดูประโยคที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ประโยคที่เป็นสีน้ำเงิน สีฟ้า สีฟ้าอ่อนๆ ไม่ถึงขั้นน้ำเงินนะ ประโยคเขาบอกว่าบัวชอบอ่านการ์ตูน โดยมีคำเชื่อมของประโยคประโยคนี้ก็คือคำว่าแต่นั่นเอง เห็นไหมคะ ตัวสีแดงๆคำว่าแต่ และประโยคที่2ที่เป็นสีน้ำเงินเข้มๆสีกรมนะคะ แป้งชอบร้องเพลงนั่นเอง คำว่าแต่นะคะจะเป็นคำเชื่อมในประโยคนี้ ประโยคที่ว่าบัวชอบอ่านการ์ตูน แต่แป้งชอบร้องเพลง ซึ่งประโยคนี้จะแสดงความหมายที่แตกต่างกันหรือขัดแย้งกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เราเรียนครบทั้ง3ประโยคแล้ว ครูไม่แน่ใจนะว่า นักเรียนจะฟังทันไหม เพราะคุณครูน่าจะพูดเร็วมากอะ ถ้าฟังไม่ทันนะคะ แนะนำให้นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับหนังสือที่คุณครูแจกไป หนังสือหลักภาษาและหลักการใช้ภาษาของนักเรียนชั้นป.5 นะคะ ที่เล่มสีฟ้าๆที่มีเด็กผู้หญิง2คนใส่แว่นยืนยิ้มอะค่ะ ที่คุณครูแจกไปนะ ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนสามารถเปิดดูและศึกษาได้จากในนี้นะคะ ตั้งแต่หน้าที่ 11 นะคะ หน้าที่ 11 จนถึงหน้าที่ 15 นะ
ให้นักเรียนระบุคำเชื่อมในประโยค จากนั้นให้นักเรียนวิเคราะห์หน้าที่และการแสดงความหมายของคำเชื่อมในประโยคนั้น เรามาดูกันที่ตัวอย่าง คุณพ่อและคุณแม่ชอบไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ อย่างแรกเลย นักเรียนจะต้องหาคำเชื่อมให้เจอนะคะ คำเชื่อมของประโยคนี้ก็คือคำว่าและ เห็นไหมคะ คำเชื่อมคือและ ทีนี้ให้ดูระหว่างคำเชื่อมนะคะ ให้ดูระหว่างคำว่าและ มันจะมีคำว่าคุณพ่อ และมีคำว่าคุณแม่ อยู่รอบข้างของคำเชื่อมนะ คุณพ่อ คุณแม่เฉยๆ เป็นชื่อเรียกเฉยๆ เป็นคำคำเดียวนะคะ เป็นคำนาม คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเป็นคำนาม ดังนั้นมันจึงทำหน้าที่เชื่อมคำเฉยๆ ได้แก่คำว่าคุณพ่อและก็คุณแม่ คำว่าและเป็นคำเชื่อมแสดงความหมายคล้อยตามกัน ถ้าเราดูจากตัวอย่างเนี่ยมันก็อาจจะไม่ยากสำหรับเรานะคะ ทีนี้เราลองมาทำข้อที่ 2.1 นนกับนันช่วยกันทำงานเก็บเงินซื้อบ้านหลังนี้ เหมือนเดิมเลย หาคำเชื่อมให้เจอว่าคำเชื่อมอยู่ตรงไหน ข้อนี้คำเชื่อมคือคำว่า กับ นะคะคำเชื่อมคือ กับ แล้วระหว่างกับนั้นอะระหว่างคำเชื่อมนั้นอะเราเจอคำว่าอะไร เราเจอคำว่านน เราเจอคำว่านัน มันเป็น ทำหน้าที่เชื่อมอะไร คำกลุ่มคำหรือว่าประโยค นนกับนันเป็นคำนามเฉยๆนะ นนกับนันเนี่ยเป็นคำนามเฉยๆ เป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อคน ดังนั้น มันจึงทำหน้าที่เชื่อมคำกับทำหน้าที่เชื่อมคำ ได้แก่คำว่า นน นัน ต่อไปแสดงความหมาย แสดงความหมายกับเนี่ย กับแสดงความหมายอะไร แสดงความหมายให้ คล้อยตามกัน ให้คล้อยตามกัน เป็นไงคะ ยากไหม ต่อไป มาดูที่หน้าที่ 11 ข้อที่ 2.2 ฉันทำการบ้านและทบทวนบทเรียนด้วยตนเอง ในข้อนี้หาคำเชื่อมเจอหรือยัง คำเชื่อมคือคำว่า และ ทำหน้าที่เชื่อมอะไร ก็ดูข้างหน้าของคำเชื่อม ข้างหน้าของคำเชื่อมคือคำว่า การบ้าน คำว่า ทบทวน มันจะเป็นชนิดไหน เป็นชนิดของ คำ คำก็คือคำนาม คำนาม คำสรรพนาม กับคำสรรพนาม กลุ่มคำ จะเป็นคำที่มีใจความที่ ไม่สมบูรณ์นะ อาจจะยังไม่ได้ใจความนะคะ แล้วก็ประโยค ตัวนี้จะมี ประธาน มีกริยา มีกรรมที่ครบสมบูรณ์นะคะคำว่าการบ้านกับคำว่าทบทวนจะจัดอยู่ในชนิดไหน 3 ชนิดนี้นะ ทีนี้ทำหน้าที่เชื่อมจะเชื่อมอะไรใช่ไหมคะ ทีนี้หนึ่งเลยเราก็ได้ละการบ้าน การบ้าน กับทบทวน คำว่าและเนี่ย มันแสดงความหมายอะไร ให้คล้อยตาม ให้ขัดแย้ง ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าให้เป็นเหตุเป็นผล นักเรียนลองทำมาด้วยตัวเองนะคะ การบ้านของนักเรียนในวันนี้ก็จะมีข้อที่ 2.2 2.3 2.4 2.5 ในหน้าที่ 11 นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อยากจะบอกรักเพียงเธอ จะฝันเพียงเธอ ให้ฉันทำได้ไหม